อันนี้ยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ยายคำก็จะทำนะคะ นายทองคำบุศดี เออ ก็จะต้ม ต้มตีนไก่ซี่โครงไก่ น่องไก่ เพื่อจะ ลวกน้ำทิ้งก่อนนะคะ ไก่มันคาวหรืออย่างมันมาจากร้านน่ะเขาก็ฉีดยา นี่ค่ะ ต้มตะแก๊สนะคะ ค่ะ กระเทียมจะทำกับข้าว อันนี้ขี้เหล็กที่ที่แกะเมื่อกี้นี้ ขี้เหล็กเขาจะแกงใส่ แคบหมู ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายเยอะหน่อย วันนี้ทำกับข้าวสองอย่างนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว ต้มยำเสร็จแล้วก็จะตำตำตำเครื่องเคียง ต้มอันนี้ให้ให้จืดก่อน ไม่จืดมากแล้วจืดมากก็ไม่อร่อยนะ เนี่ย จืดไม่อร่อยหรอกเอ๋ ขี้เหล็กอะ ถ้าจืดแล้วมันมันไม่มีรสชาติ พอดีพอดีสักสองน้ำพอ จ้ะอันนี้ต้ม ไก่อันนี้จะต้มยำอันนี้จะต้มยำต้มน้ำทิ้งก่อนนะคะ ต้มน้ำลวกน้ำทิ้ง ค่ะบังเอิญทำกับข้าว ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะต้มยำไก่ ตีนไก่ ที่โครงไก่ รวมๆมาหลายๆอย่างมันจะบองน่ากินค่ะยายทำแบบนี้แหละ คุณนายทองคำบุศดีกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะ เดี๋ยวจะแกงขี้เหล็กทีหลังอันนี้ต้มน้ำก่อนแต่วันนี้แกงไม่ทานกับวันพรุ่งนี้ จ้ะ